เพื่อนจ๋า มาดูความหนาวความเย็นจ้ะ เห็นไหมคะ น้ำทะเลเป็นนำ้แข็งจ้ะเพื่อน น้ำทะเลเริ่มเป็นนำ้แข็งแล้วค่ะ จ้ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในเรือนะเพื่อนนะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือจ้ะเพื่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมอีกที่แห่งหนึ่งเด้อ เพราะว่า <coughs> มีเสียงรบกวนจ้ะ มีเสียงรบกวนจ้ะเพื่อน หาช่องทางในการถ่ายทำเนาะ จ้ะ ไม่มีช่องว่างจ้ะ ต้องกลับที่เดิมแล้ว มาจ้ะเพื่อนจ๋า มาชมจ้ะ เพื่อนดู หิมะค่ะ เป็นปุยๆ อย่างนี้นะเพื่อนนะ เนี่ย กวาดลงไป แต่ที่แปลกก็คือแม่น้ำทะเลกว้างใหญ่ไพศาลเพื่อน เริ่มกลายเป็นนำ้แข็งแล้วค่ะ จะขยายภาพให้เพื่อนดูเด้อ นี่ค่ะ เพื่อนจ๋า มาดูความแปลกประหลาด ตอนนี้เรือยังไม่เริ่มออกนะคะเพื่อน <coughs> ยังไม่เริ่มออก นู่นเรามาจากฝั่งนู้นจ้ะเพื่อน ฝั่งนู้นจ้ะ ที่ฉายกล้องไปเด้อเพื่อนเด้อ มาค่ะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีอะไรแปลกๆ ให้ชมจ้ะเพื่อน ประเทศนอร์เวย์นะคะ มาดูนำ้แข็งกลุ่มนั้นจ้ะ กลุ่มขาวๆ นะ ค่อนข้างที่จะหนา ทีนี้ <coughs> น้ำทะเลเขาก็มีการเคลื่อนไหวเนาะ เพื่อนดูสิ โอ้ย นำ้แข็งเขา ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพื่อนชมเอาเองเด้อ ชมเอาจ้า ชมเอาจ้าเพื่อนจ๋า ชมเอานะคะ มาจ้ะเพื่อน อีกหน่อย มาดูค่ะ โอ้ย หิมะตกเพื่อน หิมะตก สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋า สวัสดีจ้า จ้า เสียงผู้บรรยายก็ค่อนข้างแหบนะเพื่อนนะ จ้ะ มาดูเพื่อนมาดู นกบินผ่านจ้ะ มาดูจ้ะเพื่อน มันเป็นภาพที่แปลก อยากทำคลิปนี้เป็นคลิปยาวเด้อเพื่อนเด้อ มาดูเพื่อน ก้อนนำ้แข็งก้อนนี้ไหลเข้ามาใกล้ๆ เรือแล้วจ้ะ เห็นไหมคะ มาดู อันนี้หิมะก็ยังตกเหมือนเดิมจ้ะเพื่อน หิมะก็ยังตกเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ เรามาดูน้ำแข็งก้อนนี้ มาดูชัดๆ จ้ะ อันนี้ค่อนข้างหนาเด้อเพื่อนเด้อ ความหนาของน้ำแข็งจากสายตาที่ดูนะ หนาจะได้อยู่ประมาณครึ่งฟุตจ้ะเพื่อน ประมาณ 12-15 เซนติเมตรเด้อ ความหนาของเขา ในแผ่นบางๆ นี้จะมีความหนาอยู่ ตามที่ดูจากสายตานะคะ จะหนาอยู่ประมาณ 2-3 เซนจ้ะ นี่ค่ะ เขาเคลื่อนมาใกล้ตัวเราแล้วเพื่อน เขาเคลื่อนมาใกล้ตัวเราแล้ว มาดูจ้ะ มันเป็นความแปลกประหลาดจ้ะเพื่อน จ้ะ ผู้ถ่ายทำยืนอยู่บนเรือนะเพื่อน แต่ว่าหิมะก็ปลิวมาใส่เด้อ เห็นไหม ดูเสื้อเพื่อน ดูเสื้อ <coughs> จ้ะ ดูค่ะ มาชมเด้อเพื่อนเด้อ มันตื่นเต้นเพื่อน ผู้ถ่ายทำก็ตื่นเต้น เพราะว่าภาพแบบนี้ไม่ค่อยจะได้เจอจ้ะ ภาพแบบนี้ไม่ค่อยจะได้เจอในถิ่นของผู้ถ่ายทำไม่เย็นจัดเหมือนถิ่นนี้จ้ะ เขตนี้จะเย็นมากกว่าเขตที่ผู้ถ่ายทำอาศัยอยู่เด้อเพื่อนเด้อ ตอนนี้เรือก็เริ่มขับเคลื่อนแล้วจ้ะเพื่อน เรือก็เริ่มขับเคลื่อนแล้ว จ้ะ มาดูเพื่อน อุ้ย มาดู มาดูจ้ะ เรือเดินขับเคลื่อนแล้วจ้า เห็นไหมคะ น้ำแข็งเขาเคลื่อนตัวจ้ะ มาอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว นี่ค่ะ เรือเดินเริ่มเคลื่อนแล้วเพื่อน มาดูกลุ่มน้ำแข็งเด้อ จ้ะ มาดูกลุ่มน้ำแข็ง มาดูเพื่อน มาดูกลุ่มนั้น จ้ะ มาชมจ้ะเพื่อนจ๋า เรือไปแล้วนะเพื่อนนะ ทีนี้ผู้ถ่ายทำก็จะขอจบแล้วค่ะเพื่อน เพราะว่า มาดูจ้ะเพื่อน หิมะ หิมะปกคลุม มาดูจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ